อาจารย์คะทำไมอาจารย์มาหยุดอยู่ตรงนี้
พามาดูนาค
ไหนอะคะ
นี่ไง
อ่า
ไม่รู้จักแล้วพญานาค
อ่าสวย
เนี่ยนาคเขาเรียกนาคแผ่พังพานห้าเสียน
โอ
อ้อกจากปากของมกระหรือมกร
ไหนไหนไหนคือเมื่อก่อนคะ
นี่ไง จระเข้ที่มีงวงเป็นช้างเนี่ยลูกตานี่เขี้ยวเห็นไหมเนี่ยถ่ายอันนั้นชัดกว่า
อ่า โอเคไหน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 
อันนี้เป็น เอกลักษณ์ของศิลปะสมัยนครวัด
นี่
เพราะก่อนหน้านครวัดคือสมัยบาปวนเนี่ย
อ๋อนี่ อือหือ
ก็จะเป็นลำตัวนาคแล้วก็เป็นพญานาคขึ้นเลยตัวมกรจะไม่มี
อืม
แต่ว่าพอเป็นสมัยนครวัดเนี่ย จะต้องมีมกรคายนาคเท่านั้น
อืม
นี่วิธีการแยกศิลปะคนละสมัยชัดๆง่ายๆเนาะแล้วนาคอันนี้ก็เป็นนาคตัวผู้นะจ๊ะเป็นนาคา
อ่า
ในขณะที่นาคข้างนอก
ค่ะ
เป็นนาคแต้ว
<laughs>
นาคีนาคตัวเมีย
โอเค
ซึ่งไม่เหมือนกัน
อ๋อจริงๆแล้วเรามีชื่อใช่ไหมไม่บอก <laughs> ไม่บอกนะคะ
มีต่างกัน 3 ที่ ไม่บอก จนกว่าจะมา
โอเค ขอบคุณค่ะ